นี่สวัสดีค่ะ หนูไลฟ์เป็น1 ชั่วโมง18 นาที เอาอีกสักประมาณ20แล้วกัน โดนละ พี่โดนละ เอ้าเหรอ โดนได้ไงอ่ะ คือมันปัดไปเลยเหรอ พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย 10 นาที จบ จบจบจบ งงเหมือนกัน ไม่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  แอปอื่นยังไม่ได้โหลด
ความสวยเธอเป็นต่อ
คารมไม่เป็น
รอง
หนูจะโดนปะเนี่ย
เธอเป็นต้องมองไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
ไหนอะ
We go
มามามาเต้นต่อเต้นต่อ หนูจะโดนแบนไหม โอ๊ยพี่เนม พี่ชบาบินไม่รู้เหมือนกัน พี่บีขอบคุณค่ะ หนูทำชบาน้องพี่ไม่พี่ชบาบินเอง เขาทำเอ้ย เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าโดนแบนอะ งั้นหนูน่าจะเป็นรายต่อไป เนสเล่ เมลอนเมลอน
ดีเจ ผู้รีมิกซ์
โอ๊ยลืมว่ะ พี่บีขอบคุณครับ
กันทรักเรดิโอ
ยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อกหักแรกแบบไหนอะ เมาแล้วก็เรือเก่งใจเพื่อนบ้างนะอีแม่ช่วยหยุดได้ไหมไม่งั้นกูร้องน้ำแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็ขับหูอะไรนี่ก็ไม่รู้เดี๋ยวเอาละเดี๋ยวราหูอีกหนึ่งคำคือสี่มันว่าที่ร้องงอแงอกหักกันอยู่ไม่ไหวแล้วมันกันไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ย่อไว้
เป็นของ G2 ไหม
ย่อไว้ย่อไว้นั่นไปชอบตายย่อไว้สับไปชอบไปย่อไว้มาและเช่า one two three come on ย้ายย่อย้ายย่อย้ายแล้วก็ไทยสไตล์คนสดย่อไว้ย่อไว้ย่อไว้แล้วก็ไทยสไตล์คนสดซ้ายขวาย่อไว้แม่ชอบแล้วก็ไทยสไตล์มีนี่ก็ย่อไว้ย่อไว้แล้วก็ซ้ายขวาและเช่า สามชาติสามชาติซะหน่อย
อ้าว
ยกชักตัวมาชิคูลูชักตัวมาตัวมาชิคูลูชักตัวมาชิคูลูชักตัวมาชิคูลู
ถ้าเป็นหนูใช่หมดแหละโอเค
เฮ้ยสแกนเลยเหรอ พร้อมกันพร้อมกันโอเคเมาแล้วส่งเสียงหนึ่งที ฮะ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 ต่อมาชิคูลูไว้แล้วเฮ้ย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 
เออเทปนี้ก็ดีนะ
ย่อไว้เหรอ โอเค Let's go everybody.
ทำไมเกี่ยวอะไรกัน อ๋อจะตั้งใจเรียนเพราะหนูเหรอ แมนมุกใช่ไหม เพลงไม่ได้เลยอ่ะ
一壶水烟一盏酒盏，心头无人问，世情万般尘，与君酌星辰。
เพลง เพลงค่ะ โอมาชิกุ
Minutos para que esté en la casa.
DJ Angelo.
Ella conmigo andaba martillando. Ella conmigo andaba martillando. Minutos para que esté en la casa.
DJ Angelo.
Ella conmigo andaba martillando. Ella conmigo andaba martillando. Minutos para que esté en la casa.
DJ Angelo.
Ella conmigo andaba martillando. Ella conmigo andaba martillando. Minutos para que esté en la casa.
DJ.
ไม่อ่อยละ
Minutos para que esté en la casa.
ไม่เล่นละ